สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยนะครับผมช่วงนี้นะใกล้ปิดฤดูกาลซื้อขายแล้วนะครับผมก็ขอเสนอข่าวแรกแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังต้องการคว้าผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับหลังจากที่บายินดีแล้วก็โอนาค่อนข้างที่จะสอบตกนะครับในตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับผมล่าสุดครับแมนยูมีข่าวนะครับผมกับนักเตะดาวรุ่งนะครับเป็นผู้รักษาประตูเขาเรียกว่า คือถ้าเป็น ระดับดาวรุ่งนะฮะตอนนี้ ชื่อเสียงในตำแหน่งต่อตำแหน่งนะในตำแหน่งอ่าผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับลัมเมนนะครับคนนี้นักเตะคนนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับแล้วค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมโดยลัมเมนเนี่ยเขา อ่าอยู่ทีม Royal Antwerp นะครับผมซึ่งเป็นทีมของ อ่าลีกนอกออกมานะครับผมของเบลเยียมนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเราจะได้เห็นอยู่บ้างนะครับสำหรับสโมสโมสรเนี่ยนะครับผมอ่าล่าสุดแมนยูเอาจริงเอาจังนะครับผมแล้วก็การเจรจาค่อนข้างที่จะ ออกมาดูดีด้วยนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็สโมสร Royal Antwerp นะครับผมซึ่งค่าตัวของผู้รักษาประตูคนนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับก็ถือว่า อ่า ไม่ต่ำนะครับก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะสำหรับนักเตะดาวรุ่งแล้วก็อยู่ในลีกนี้ด้วยนะครับผมก็ถือว่า แมนยูอาจจะต้องรีบจ่ายหน่อยเพราะว่ามันใกล้ปิดฤดูกาลแล้วนะครับเดิมทีนะแมนยูมีข่าวว่านักเตะหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะแต่สุดท้ายผวยออกไปที่ลัมเมนนะครับผมก็ น่าสนใจครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นแฟนบอลไทยก็คงมีโอกาสได้ดูสโมสรนี้น้อยนะครับคงไม่มากคงไม่ได้เห็นฟอร์ม นักเตะคนนี้เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าจากที่ได้ยินมานักเตะค่อนข้างที่จะ อยู่ใน กรอบหกหลานะครับด้วยความมั่นใจนะครับเขากล้าสั่งกล้าลุยนะครับแล้วก็ค่อนข้างมีความมั่นอกมั่นใจเกินเด็กนะครับผมแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับไม่งั้นแมนยูก็คงไม่สนใจนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไรครับแต่หวยน่าจะออกไปที่นักเตะรายนี้แล้วนะครับผมเจ้าหนูลัมเมนครับ โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ออกมาพูดถึงนะครับกรณีของโรดี้นะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโรดี้นะครับเป็นนักเตะที่ ต้องการลงสนามอย่างมากนะครับกระหายเหลือเกินนะฮะหลังจากที่เขานะครับเข่าพังแวนะครับ ในฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ปิดเทอมยาวเลยทีเดียวนะครับผมเพิ่ง comeback กลับมาได้นะก็ตอนที่ เล่นในศึกอเมริกานะครับผมสโมสรโลกนะครับ ทีนี้เนี่ยพอ เขาหายเจ็บกลับมาลงเล่นได้แล้วนะครับผมก็ อยากเหลือเกินนะที่จะได้กลับมาเล่น comeback เล่นพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งเป๊ปนะครับก็บอกสถานการณ์หลังบ้านนะครับเกี่ยวกับลูกทีมนะว่าทุกคนตอนนี้นะฮะอยากลงกันหมดนะครับผมโดยเฉพาะโรดี้เลยนะฮะที่ต้องการ ลงมาช่วยทีมมากๆนะครับเขาบาดเจ็บไปนานนะครับแล้วก็พอหายเจ็บก็มีความมั่นอกมั่นใจแล้วก็อยากพิสูจน์ตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็นมุมที่ดีนะครับที่นักเตะนะครับได้แสดงถึง passion นะครับก็ติดตามกันให้ดีครับฤดูกาลนี้นะครับว่าโรดี้จะทำฟอร์มการเล่นได้ดีแค่ไหนนั้นระดับนักเตะบาลังดอร์อดีตนักเตะบาลังดอร์นะครับก็น่าสนใจครับผมก็เอาใจช่วยครับ โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมหลังจากที่ลาบิโอนะครับผมทะเลาะกับโจนาธานโรนะครับผม นักเตะนะฮะของสโมสรมาร์เซย์นะครับทีนี้เนี่ยโรเบโต เดเชบี้นะครับเขาก็ได้ออกมาพูดถึงนะครับกรณีนี้นะครับว่า หลังจากที่เรารู้กันนะครับว่าทางสโมสรเตรียมขายนักเตะสองคนนี้ออกจากทีมเลยนะครับบทลงโทษค่อนข้างสาหัสนะครับค่อนข้างหนักนะซึ่งเดเชบี้เขาก็ได้ออกมาบอกว่า บทลงโทษนี้นะครับก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับยังคงเป็นการที่ต้องขายออกนะครับต่อให้ลาบิโอเนี่ยนะครับมีการที่จะมาขอโทษขอโพยเขาโดยตรงแล้วนะครับผมถึงกรณีครั้งนี้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเขาบอกว่าต่อให้เป็นลูกชายแท้ๆของเขานะครับเขาก็คงใช้วิธีการเดิมในการจัดการนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ตึงเครียดนะครับแล้วก็มันไม่ใช่แค่ในแง่ของอ่าเคสที่ลาบิโอนะครับ กระทำผิดครั้งนี้ด้วยนะครับอ่าจริงๆแล้วหลายๆคนคงทราบกันดีนะครับว่ามันมีเรื่องราวที่เขาเรียกว่าแม่ของลาบิโอเนี่ยนะครับก็มางองแงงี่เง่าด้วยหลายๆเรื่องนะครับผมซึ่งตัวแม่ของเขาเนี่ยนะเป็นมานานแล้วนะอย่าลืมนะครับนักเตะรายนี้เนี่ยแม่ของเขาเป็นผู้จัดการของเขาเองนะครับแล้วก็สร้างเรื่องสร้างราวไว้เยอะพอสมควรนะครับจนถึงขณะนี้นะครับอ่าก็ยังคงที่จะก่อเรื่องอยู่นะครับผมทางสโมสรก็เลยรู้สึกปล่อยดีกว่านะครับผมก็เห็นใจนะครับแล้วก็ต้องลุยต่อไปคุณอ่านักเตะเลือกเองนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่านักเตะเลือกเองนะครับที่จะให้มีคุณแม่ดูแลแบบนี้นะครับก็ เอาใจช่วยแล้วกันครับผมก็ขอให้โชคดีนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะต้องแยกแล้วนะครับจากมาร์เซย์นะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายนะครับก็มีความคืบหน้าอย่างมากนะครับในกรณีของนาโปลีนะฮะที่ต้องการคว้าตัวนะครับลาสมุสฮอยลุนนะครับผมหลังจากที่ฮอยลุนเนี่ยค่อนข้างที่จะตกที่นั่งลำบากแล้วนะครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคว้าแนวรุกมาใหม่นะครับเพิ่มถึงสองคนนะครับผมแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยหลังๆเนี่ยนะครับก็ได้โอกาสน้อยกว่าเซิร์กซี่ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็แมนยูชัดเจนแล้วนะว่าจะเอาเก็บเซิร์กซี่ไว้นะครับลาสมุสฮอยลุนก็ค่อนข้างที่จะต้องย้ายออกไปนะครับผมทีนี้เนี่ยนาโปลีผมมองว่าเป็น choice ที่ดีนะครับหลังจากที่แม็กโทเมนีนะก็ไปก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆด้วยนะครับผมก็เอาใจช่วยนักเตะแล้วกันครับอายุยังน้อยนะครับผมแล้วก็ อ่าแน่นอนครับมาถ้ายังระเบิดฟอร์มนะครับกับแมนยูไม่ได้นะครับหลังจากที่ย้ายมาสองฤดูกาลเนี่ยนะครับก็ต้องไปนะครับเพราะแฟนๆรอไม่ไหวขนาดนั้นครับนะครับก็หวังให้นักเตะโชคดีแล้วกันนะครับกับนาโปลีครับหวังว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพจของเราด้วย Asia Bookie Live Thailand ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ